เมื่อวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา Amarante Clinic คลินิกความงามชั้นนำของเมืองไทย ที่มีดาราเซเลบมากมายให้ความเชื่อมั่น ภายใต้การบริหารของคุณหมอต้น นายแพทย์สฤษดิ์ ตันติอภิชาติ Medical Director ได้จัดงานฉลองก้าวสู่ปีที่ แปด ของ Amarante Clinic งานนี้ยังได้คุณมดดำคชาภา ที่มาร่วมแสดงความยินดี พร้อมเปิดใจถึงการตัดสินใจยอมฉีดฟิลเลอร์ครั้งแรกในชีวิตให้ฟังอีกด้วย
ก็ทางเราเนี่ยครับก็เปิดมาประมาณเกือบเข้าถึงสู่ปีที่ แปด แล้วครับ ก็ให้บริการในเรื่องของอาความสวยความงามดูแลผิวหน้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอ่าปรับแต่งรูปหน้านะดูแลทำทรีทเมนต์เลเซอร์ผิวหน้า หรือว่าตอนนี้เราก็มีแผนจะทำเรื่องของศัลยกรรมเริ่มเริ่มขึ้นมาแล้วนะครับใช่ครับตอนนี้เราก็ได้รับรางวัลของบริษัทฟิลเลอร์ของบริษัท
ค่ะ
Allergan นี่เป็นบริษัทของอเมริกาครับเราได้รับรางวัลอ่ามีมียอดใช้สูงสุดติดต่อกันมา หกเจ็ด ปีแล้วนะครับ โดยที่ปีล่าสุดเนี่ยได้รับรางวัลสูงสุดทั้ง สาม พอร์ตของบริษัท Allergan เลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฟิลเลอร์ตัวโบท็อกซ์หรือว่าตัวเครื่องอาช่วยในเรื่องของสัดส่วนก็คือ CoolSculpt นะครับ
ค่ะ
คุณมดดำน่ารักมาก
ว้ายจริงเหรอ
คุณมดดำน่ารักมากครับ ก็คุณมดดำเนี่ยจริงๆเรื่องของปัญหาของมดดำเนี่ยจริงๆคุณมดดำเนี่ยโครงสร้างใบหน้าค่อนข้างดีอยู่แล้วแต่ว่า
ไม่ดีฮะแก้ตลอด
อาจจะมีบางส่วนที่แบบอาจจะมาปรับให้บ้างอะไรเงี้ยฮะแล้วทำให้โครงสร้างของมดดำเนี่ยดูเป๊ะขึ้นดูเด็กดูหวานขึ้นด้วยนะครับดู
ค่ะ
เพราะตอนแรกไม่กล้าฉีดฟิลเลอร์ไง
ละมุนขึ้น
ค่ะ
ฉีดแต่โบท็อกซ์เสร็จแล้วว่า มันดื้อโบท็อกซ์อ่ะฉีดแล้วไม่ขึ้นอ่ะ แทบจะกินอยู่แล้วเมื่อก่อนแบบฉีดโบท็อกซ์ทุกอาทิตย์นะ
เอาเหรอคะ
จนแบบฉีดแล้วทำไมกูยิ่งฉีดยิ่งย้วยวะอะไรเงี้ยนึกออกปะล่ะ ปรากฏว่าก็หมอก็เลยมาหาหมอหมอบอกเฮ้ยคุณจะต้องเริ่มฟิลเลอร์แล้ว แต่เราอ่านข่าวฟิลเลอร์ตาบอดตลอดเลยใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
ถูกต้องปะฟิลเลอร์ไม่เน่าก็ตาบอดอะไรเงี้ย ปรากฏหมอบอกเฮ้ยคุณใจเย็นๆก่อนอะไรเงี้ย ก็ หลังจากนั้นหมอบอกเนี่ยคุณก็ตรงนี้ก็ย้วยแล้วเนี่ย หมอก็ค่อยๆเริ่มปรับแล้วก็ได้มีโอกาสชอบชอบอะไรที่แบบว่าเทคโนโลยีใหม่ๆอ่ะ
คือแปลว่าเปิดใจที่แรกกับการฉีดฟิลเลอร์กับคุณหมอ
กับหมอคนแรกเลยในชีวิตนะฮะไม่เคยฉีดปกติเนี่ยโบท็อกเนี่ยฉีดกันแบบสู้ตายตอนแรกก็บอกว่าปาล์ม
ค่ะ
ปาล์มช่วยดูข้อมูลก่อนนะก็คือเอาละบอก แม่แม่แม่นใจได้เลยแบบว่าหมอเขาเป็นของอาจารย์หมออย่างที่สองปุ๊บอุ้ยอาจารย์หมอทำไมมันดูเด็กแล้วหล่ออย่างงี้วะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะก็เลยปาล์มไหนลองมาซิอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็รู้สึกดีขึ้น
ส่วนใหญ่ในเรื่องของนวัตกรรมเนี่ยเราก็พยายามดูนวัตกรรมที่ใหม่ณตอนนี้นะครับแล้วก็ผ่านอย.ทั้งเมืองนอกแล้วก็เมืองไทยนะครับอย่างเช่นล่าสุดเนี่ยเราก็เอานวัตกรรมเกี่ยวกับเรื่องของการ lifting เข้ามาใหม่ก็อย่างเช่นพวกกลุ่มโปรแกรม Emface ที่ช่วยในเรื่องของการ lifting แล้วก็ช่วยในเรื่องของการกระชับผิวไปในตัวโดยที่ใช้เวลาสั้นมากแค่ ยี่สิบ นาทีเราก็ไม่เจ็บด้วย
อืม
ได้มาลองนวัตกรรมใหม่ที่นี่นอกจากฟิลเลอร์แล้วก็คือมีตัวแอปเฟใช่ไหมครับ
โอ้ทุกอย่างเลย Emface ตัวเนี้ยมันดีมาก
ค่ะ
ก็คือเป็นคนที่ชอบอ่านอยู่แล้วอะพวกนวัตกรรมของหมออะไรเงี้ย ปรากฏว่านี่มันมีการใช้คลื่นแม่เหล็กมันมีการใช้แบบว่าคลื่นวิทยุอะไรเงี้ยมาทำเกี่ยวกับเออทำให้หน้าเราไม่เยินกว่าเดิมเด็กลงก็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 คนเราไอเด็กลงดูดีขึ้นไม่รู้ว่าแต่มันไม่เยินมากขึ้นจบแล้วเนาะ
ก็ เยอะไหม ก็แบบมีมีเพื่อนดารามาตามพี่
ไอ้ดู ไอ้ที่แบบว่าถ้าสมมติแอปบอกดีขึ้นสวยขึ้นมันไม่ได้สวยขึ้นนะแต่มันแบบว่าเออไม่ไม่น่าเกลียดกว่าเดิมจบแล้วถูกต้องปะตื่นมาไม่ต้องตกใจกับหน้าตัวเองพอแล้วแค่นั้นพอแล้ว
เอาตัวเราดีกว่า
หลายๆคนอ่ะบางทีแบบเฮ้ยอย่างอีพอยยังแบบว่าถ้าสมมติมันไม่มาทำเนี่ยมันกลัวเข็มอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ก็บอกว่าถ้าพวกมึงไม่ทำก็ไปอยู่บาร์โฮส เพราะว่ามึงไม่มีโอกาสได้แบบว่า ก็เล่นละครไปแล้วหน้าใหญ่ เหมาะกับเล่นกับวัวกับควายอ่ะจริงๆอ่ะ ก็เลยบอกจนในที่สุดเฮ้ยไอ้พอยมาทำปุ๊บเอออย่างนั้นอ่ะมันก็ยังบอกหล่อขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะมือเบาเปล่าก็ไม่รู้แต่ก็ต้องยอมรับว่าหมอเก่งอ่ะแล้วก็อย่างฟิลลงฟิลเลอร์อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเวลามันมาทำกับหมอมันทำสามารถทำงานต่อได้เลยอะไรเงี้ย
ค่ะ
เพราะตอนแรกมาหาหมอตอนแรกคิดว่าไอ้ปุ๊กโกะเขาพยายามจะเป่าหูแม่แม่ต้องไปเกาหลีกับหนูนะ บอกปุ๊กโกะจะไปเกาหลีไม่ต้องอยู่กี่วันสิบวันแม่อ๋อมึงทำไปคนเดียวแต่กูยอมเยินคือแบบ มันไม่สามารถหยุดงานได้สิบวันอ่ะก็เลยบอกหมอสองอย่างคือตามันตกสุดๆแล้วเนี่ยเอายังไงดี
ค่ะ
หมอบอกถ้าอย่างนั้นคุณลองเอาฟิลเลอร์ฉีดก่อนว่ามันขึ้นหรือเปล่าเพราะตอนนั้นแบบสไตล์แบบดูทีวีนึกว่าตัวเองเฮ้ยไหนรองประธานสภาไหนพิธีไหนมดดำวะมันแยกไม่ออกแล้วจริงๆนะ ฮะ เข้าใจป่ะ ไหนพ่อไหนตัวเองวะแบบแล้วยิ่งแบบว่าตอนเวลาข่าวใส่ไข่แล้วแบบมันถ่ายทอดสดประชุมสภา แล้วแบบว่าเวลามันไปอยู่ในห้อง โอ บี มันจะมีทุกช่องอ่ะเราตกเฮ้ยไหนพ่อไหนเราวะอะไรเงี้ย ก็เลยแบบว่าเออ หมอ
อย่างนี้ต่อให้ close up ก็ไม่กลัวถูกไหมฮะ
ไม่กูแบบก็ยังมันก็บอกไงไอ้สวยมันคงไม่สวยหรอกแต่อย่าให้เยินแล้วก็ตกใจกว่าเดิมพอแล้วอืม
จะเป็นส่วนใหญ่เราก็ตั้งราคาเป็น reasonable price อะครับก็อยู่ในระดับที่จับต้องได้อยู่ในระดับที่เหมาะสมอยู่แล้วครับ
ซึ่งเนี่ยมันดูถูกกว่าไปทำที่เมืองนอกอะ
ค่ะ
แล้วแบบว่ามันได้ผลระยะยาวแล้วก็มีคน follow up ให้คุณต่อด้วย
มีครับแต่ว่าเราก็อาจจะต้องเตรียมความพร้อมนิดนึงครับก็คือเรื่องของ plan ในการจัดในเรื่องของ องค์ความรู้ต่างๆหรือว่าเตรียมแพทย์ให้
ค่ะ
ทุกๆสาขาเนี่ยให้มีคุณภาพใกล้เคียงกัน นะครับก็คือเราดูเรื่องของคุณภาพด้วยจริงฟิลเลอร์นี่ก็เพิ่งเป็นข่าวไม่นานมานี้เองนะฮะก็คือที่ฉีดไปแล้วเนื้อตายตรงบริเวณร่องแก้มเนาะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการฉีดฟิลเลอร์เนี่ยโดยตัวมันตัวของมันเองอะครับฟิลเลอร์เนี่ยเป็นสารที่ผ่าน
ค่ะ
อย.แล้วก็คือ เอช เอ filler นะครับคือ Hyaluronic Acid ซึ่งคำว่าฟิลเลอร์จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นภาพรวมทั้งหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นอ่าซิลิโคนหรือว่าเป็นฟิลเลอร์สมัยก่อนที่มันอยู่ถาวรที่เป็นคล้ายๆพวกคอลลาเจนต่างๆนะครับแต่ว่าตัวที่ผ่าน อย.ในปัจจุบันอย่างเดียวเนี่ยก็จะเป็น เอช เอ หรือว่า Hyaluronic Acid ซึ่งตรงเนี้ยส่วนใหญ่ในคลินิกก็ใช้กลุ่มพวกนี้กันอยู่แล้วซึ่งค่อนข้างปลอดภัยแต่ว่าการที่มันเกิดผลข้างเคียงต่างๆเนี่ยแสดงว่ามันเกิดขึ้นในเรื่องของเทคนิคต่างๆที่ฉีดหรือว่ามันไปอยู่ผิดที่ผิดทางซึ่งเราให้ฉีดในชั้นลึกหรือว่าเราให้ฉีดในส่วนของบริเวณเนื้อเยื่อแต่เรามันไปเข้าเส้นเลือดมันก็เลยอุดตันทำให้เกิดเนื้อตายหรือว่า ไหลเวียนไปอุดตันเส้นเลือดเลี้ยงตาทำให้ตาบอดได้ ฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่อยากให้ดูในเรื่องของการเลือกฟิลเลอร์คือหนึ่งก็คือเรื่องของอ่าตัวคนฉีดด้วยนะครับ ส่วนใหญ่มักจะมีข่าวเนี่ยคือเป็นไปฉีดกันข้างนอก
หมอกระเป๋างั้นเลย
นะฮะล่าสุดนี้ก็หมอกระเป๋านะฮะเห็นที่ที่เนื้อเน่าตรงบริเวณร่องแก้มอะไรเงี้ยฮะนะฮะหมอกระเป๋า ซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องให้เป็นแพทย์แล้วก็แพทย์ที่มีประสบการณ์ในการฉีดนะครับหรือว่ารู้กายวิภาคเป็นอย่างดีนะครับ อันที่สองคือเรื่องของสถานพยาบาลคือฉีดในสถานพยาบาลเท่านั้นนะครับไม่ใช่ไปฉีดกันข้างนอก ซึ่งพวกนี้แหละจะทำให้มีการติดเชื้อได้ง่ายนะครับ เพราะว่ามันไม่มีการฆ่าเชื้ออะไรเลยและอันที่สามคือผลิตภัณฑ์ต้องได้มาตรฐานด้วยนะฮะว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยต้องเป็น เอช เอ Filler แล้วก็ผ่านการรับรองของอย.ไทยและอย.นอกด้วยนะครับ
คุณดำฝากหน่อยได้ไหมคะ
แน่นอนว่าวันนี้มดดำว่าการฉีดการเติมเต็มอะไรทั้งสิ้นเนี่ยนะมันหากันเยอะมากในประเทศไทยอ่ะแต่เวลาคุณจะเลือกคุณต้องดูดีๆด้วยว่า เฮ้ยบางทีฉีดถูกแต่รักษาเนี่ยแพงกว่าค่าฉีดอีกมันไม่คุ้มกันโดยเฉพาะเวลาคุณจะเลือกหมอขอเอาหมอที่รู้สรีระหมอที่รู้แบบว่าโครงสร้างหน้าอะไรเงี้ยมันปลอดภัยสำหรับตัวเองดีกว่าไม่มีใครอยากแก่ไม่มีใครอยากเยินหรอกแต่ก็ไม่มีใครอยากอุบาทหรือแบบว่าอยากเละอยากเน่าอ่ะก็อยู่ที่ตัวเราเลือกแล้วล่ะเนาะ
คลินิกนะครับก็อยู่ที่อ่า พหลโยธินซอยเจ็ดครับซอยอารีนะครับอาคารบ้านยศวดีอยู่ชั้นชั้นหนึ่งเลยนะครับอยู่ข้างอยู่เอาตอนนี้ร้านอ่ะร้านอิตาเลียนปิดแล้วนะครับก็อยู่ตรงอาคาร
ปิดแล้วเหรอ
อิตาเลียนปิดแล้วครับ
ว้าย
อยู่ตรงอยู่ตรงบ้านยศวดีครับนะฮะในซอยเจ็ดนะอยู่ชั้นล่างเลยแล้วก็เข้ามาตรงซอยอารีปั๊บเนี่ยประมาณสักสองร้อยเมตรก็จะเห็นอาคารบ้านยศวดีละคลินิกจะอยู่ชั้นชั้นล่างสุดเลยนะครับอยู่ติดถนนนะครับแล้วก็สาขานี้ก็อยู่ตรงโครงการ for you Park นะครับก็ออกจากเส้นบางนาตราดนะฮะลงทางลงทางด่วนแล้วก็ออกถนนเทพรัตน์แล้วก็ขับอีกประมาณสัก สองถึงสามร้อย เมตรก็ถึงละ
เนาะ